นามัสเตค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูแตงอีกครั้งนะคะ ในโยคะสมดุลชีวิต Balanced Life ค่ะ สำหรับโยคะคลิปนี้นะคะครูแตงก็มีท่าโยคะใหม่ๆ มาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะทำการฝึกโยคะนั้นครูแตงจะพาเด็กๆไปทำการฝึกสมาธิกันก่อนนะคะ เด็กๆยังคงจดจำได้ไหมเอ่ยว่าเวลาที่เราทำการฝึกสมาธิในท่าโยคะ เราจะต้องนั่งในท่าอาสนะในลักษณะแบบนี้นะคะ ขาสองข้างไม่ซ้อนทับกันนะคะ หลังเท้าทั้งสองข้างนั้น วางอยู่ที่เสื่อในลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราทำการจัดท่านั่งเรียบร้อยแล้วลำดับถัดไปเราจะทำการจีบหลวมทั้งสองข้างในลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นหงายฝ่ามือขึ้น ผ่อนคลายบ่าไหล่นะคะ วางมือสองข้างไปที่ขาทั้งสองข้างของเราแบบนี้ช้าๆ จากนั้นหลับตาลงค่ะ ในขณะที่เราทำการฝึกสมาธิ ให้เรานึกคิดตามลมหายใจของเราอย่างต่อเนื่องนะคะ หายใจเข้าท้องพอง อกยกขึ้น หายใจออกท้องแฟบอกยุบลง หายใจเข้าท้องพอง อกยกขึ้น หายใจออกท้องแฟบอกยุบลง ในขณะที่เราทำการฝึกสมาธิ เราจะไม่เกร็งกล้ามเนื้อนะคะ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ทิ้งบ่าไหล่นั่งหลังตรงค่ะ หายใจต่อเนื่องนะคะ ประมาณ 5 ลมหายใจค่ะ ในการฝึกสมาธิในแต่ละครั้ง เด็กๆสามารถเพิ่มระยะเวลาในการฝึกได้นะคะ หลังจากที่เราทำการฝึกสมาธิไปเรียบร้อยแล้วลำดับถัดไปเดี๋ยวครูแตงจะพาเด็กๆไปเตรียมบริหารสมองนะคะ เป็นการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเรียนโยคะนะคะ ท่าบริหารสมองที่ครูแตงจะนำมาฝากเด็กๆในครั้งนี้นั้น ก็คือท่าจีบแอลค่ะ ในการทำท่าจีบ L นี้ครูแตงเคยให้ความรู้เด็กๆไปแล้วนะคะ มือด้านใดด้านหนึ่งทำเป็นรูปตัว L ในลักษณะแบบนี้ค่ะ หรือเด็กๆจะใช้มือด้านขวาเหมือนครูแตงก็ได้นะคะทำเป็นรูปตัว L ในลักษณะแบบนี้ ส่วนมืออีกข้าง อยู่ในลักษณะของจีบแบบนี้นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวทำไปพร้อมๆกับครูแตงได้เลยนะคะ 10 ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ค่ะ หลังจากที่เราทำการฝึกสมาธิบริหารสมองไปเรียบร้อยแล้วนะคะลำดับถัดไปเดี๋ยวครูแตงจะพาเด็กๆไปฝึกลมหายใจในท่า Cat Cow แล้วก็ต่อด้วย Downward Dog นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆทำไปพร้อมๆกับครูแตงได้เลยค่ะ เริ่มที่ท่า Cat นะคะ จัดท่าในท่าแมวค่ะ ฝ่ามือสองข้างวางลงไปที่เสื่อกางนิ้วเยอะๆนะคะ เข่าสองข้างวางที่เสื่อเช่นเดียวกันค่ะ พร้อมแล้ว หายใจเข้าแอ่นหลังอกยกขึ้น หายใจออกม้วนก้นลง โก่งหลังคางชิดอก หายใจเข้าแอ่นหลังอกยกขึ้น หายใจออกม้วนก้นลง โก่งหลังคางชิดอก หายใจเข้าแอ่นหลังอกยกขึ้น หายใจออกม้วนก้นลง โก่งหลังคางชิดอก อีกสองรอบนะคะ หายใจเข้าแอ่นหลังอกยกขึ้น หายใจออกม้วนก้นลง โก่งหลังคางชิดอก รอบสุดท้ายค่ะ หายใจเข้าแอ่นหลังอกยกขึ้น หายใจออกม้วนก้นลง โก่งหลังคางชิดอก กลับมาคลายท่ามาที่ท่าแมวนะคะ ต่อด้วย Downward Dog ค่ะ ตั้งส้นเท้าขึ้น จากนั้นค่อยๆยกลำตัวขึ้นช้าๆ ส้นเท้าวางเสื่อ สายตามองลอดหว่างขา ค้างไว้ นับ 1 2 5 ลมหายใจนะคะ 3 4 และ 5 ค่ะ จากนั้นคลายท่า งอเข่าลงช้าๆ ยกศีรษะขึ้น มาที่ท่าแมวเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปเดี๋ยวครูแตงจะพาเด็กๆไปฝึกท่าทรงตัวนะคะ ซึ่งท่าทรงตัวที่ครูแตงนำมาฝากเด็กๆนี้ก็คือท่า Mountain นั่นเองนะคะ เด็กๆยังคงจดจำได้ไหมเอ่ยว่าท่า Mountain นั้นเราปฏิบัติกันอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเด็กๆทำไปพร้อมกับครูแตงได้เลยนะคะ เท้าทั้งสองข้างยืนให้มั่นนะคะ ขาของเรานั้นจะชิดติดกันก็ได้ หรือห่างกันเล็กน้อยก็ได้นะคะ แต่ถ้าจะให้ยากขึ้นนะคะ ขาสองข้างหรือเท้าสองข้างของเรานั้น จะต้องชิดกันแบบนี้ค่ะ มือ ทิ้งไปที่ข้างลำตัว หงายฝ่ามือไปด้านหน้านะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าค่อยๆยกส้นเท้าขึ้น ใช้ปลายเท้าในการยืนนะคะ สายตามองตรง 5 ลมหายใจค่ะ 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ คลายท่านะคะ หายใจออกวางส้นเท้าลงช้าๆค่ะ เด็กๆสามารถฝึกท่านี้ซ้ำได้อีกนะคะ ต่อไปนะคะ แล้วเดี๋ยวครูแตงจะพาเด็กๆไปฝึกในท่า Crescent Moon กันต่อนะคะ ยืนเท้าชิดติดกัน มืออยู่ข้างลำตัวค่ะ มือสองข้างประกบกันในลักษณะการไหว้เหนือศีรษะแบบนี้นะคะ จากนั้นค่อยๆเอนตัวไปทางด้านซ้าย ในขณะที่เราเอนตัวหรือล้มตัวไปทางด้านซ้าย หากแขนของเด็กๆกางออก ให้เด็กๆทำการหุบแขนเข้าไปในลักษณะแบบนี้นะคะ ต้นแขนชิดติดใบหู เปิดลำตัวด้านขวา ค้างไว้นับ 1 2 3 4 5 คลายท่าค่ะ จากนั้นล้มตัวไปทางด้านขวา ในลักษณะเหมือนด้านซ้ายนะคะ ต้นแขนชิดติดใบหู เปิดลำตัวด้านซ้าย ค้างไว้นับ 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ คลายท่า ท่าเหล่านี้นั้นเด็กๆสามารถฝึกซ้ำได้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวครูแตงจะพาเด็กๆไปฝึกในท่าที่เด็กๆชื่นชอบกันนะคะ ก็คือท่า Tree Pose นั่นเองค่ะ ซึ่ง Tree Pose ที่ครูแตงจะนำมาฝากเด็กๆในวันนี้นั้น ก็คือ Tree Pose เวอร์ชันที่ 2 นะคะ จะแตกต่างจากเวอร์ชั่นแรกอย่างไร เดี๋ยวเด็กๆดูตัวอย่างกันก่อนนะคะ เวอร์ชั่นที่ 2 นั้น ฝ่าเท้าของเรานั้นจะประกบที่หัวเข่านะคะ ซึ่งจะมีความยากมากยิ่งขึ้นค่ะ การจะเริ่มทำท่า T-pose นะคะ จะต้องอยู่ในท่ายืนในลักษณะแบบนี้ ฝ่ามืออยู่ข้างลำตัว หายใจเข้ายกส้นเท้าด้านซ้ายขึ้น จากนั้น หมุนข้อเท้าด้านซ้ายนะคะ ให้ส้นเท้ามาชิดกับข้อเท้าด้านขวาในลักษณะแบบนี้ จากนั้นหายใจเข้าจะค่อยๆยกขาของเราขึ้นมา ประกบที่หัวเข่านะคะ เมื่อเข่าของเราชี้ไปด้านข้างในลักษณะเฉียงๆแบบนี้ให้เด็กๆทำการเปิดเข่านะคะ เปิดเข่า ให้อยู่ในระดับเดียวกันชี้ไปในระดับเดียวกันกับไหล่ด้านซ้ายนะคะ ขนานกันนะคะ ในลักษณะแบบนี้ จากนั้นค่อยๆวาดมือขึ้น ประกบกันในลักษณะไหว้เหนือศีรษะ ค้างไว้นะคะ นับ 1 2 3 4 5 ค่ะ ต้นแขนของเราจะต้องชิดติดกับใบหูนะคะ การคลายท่า ให้หมุนเข่ามาทางด้านหน้าในลักษณะแบบนี้ จากนั้นค่อยๆรูดขาลงพร้อมกับมือของเรานะคะ กลับมาที่ท่ายืนเหมือนเดิมค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเด็กๆฝึกไปพร้อมกับครูแตงได้เลยนะคะ ยกส้นเท้าขึ้น หมุนข้อเท้าค่ะ จากนั้นค่อยๆยกขาขึ้นมาประกบที่หัวเข่า ฝ่าเท้าด้านซ้าย ประกบที่หัวเข่าด้านขวา เด็กๆสามารถใช้มือดันช่วยได้นะคะ เปิดเข่า เราจะยืดต้นขาด้านในนะคะ จากนั้นค่อยๆวาดมือขึ้นค่ะ ค้างไว้นับ 1 2 3 4 5 คลายท่าค่ะ หมุนเข่ามาทางด้านหน้า รูดขาลง เก็บมือลงค่ะ ต่อไปเราจะไปต่อที่ด้านขวากันบ้างนะคะ ต่อไปด้านขวานะคะ ยกส้นเท้าขวาขึ้น หมุนส้นเท้าขวามาแตะที่ข้อเท้าด้านซ้าย จากนั้นค่อยๆยกขาขึ้น ฝ่าเท้าด้านขวาประกบที่หัวเข่าด้านซ้าย ช่วยมือใช้มือเปิดนะคะ เปิดเข่าชี้ไปทางด้านข้าง วัดมือขึ้นค่ะ ค้างไว้ นับ 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ คลายท่า หมุนเข่ามาทางด้านหน้า รูดขาลง เก็บมือลงค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับท่า Mountain Crescent Moon แล้วก็ท่า Tree Pose เวอร์ชันที่ 2 เด็กๆสนุกกันไหมคะ ต่อไปเดี๋ยวครูแตงจะพาเด็กๆไปฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขากันบ้างนะคะ ก็คือในท่า Surfer Warrior 1 แล้วก็ Warrior 2 นะคะ ซึ่ง 2 ท่านี้จะเป็นท่าที่ต่อเนื่องกันนะคะ เริ่มแรกเราจะต้องกางขาออกในลักษณะแบบนี้นะคะ กางขาออกกว้างๆเลย เกินหัวไหล่ของเราไปนะคะเด็กๆ จากนั้นค่อยๆหมุนตัวไปทางด้านซ้ายในลักษณะแบบนี้ ในขณะที่เราหมุนตัวไปทางด้านซ้ายให้เด็กๆชี้ปลายเท้าด้านซ้ายไปด้านหน้าแบบนี้นะคะ ในทิศทางเดียวกัน จากนั้นเท้าด้านขวา จะชี้ไปทางด้านหน้าในลักษณะแบบนี้นะคะ ลักษณะเหมือนรูปตัว L เลย จากนั้นค่อยๆย่อเข่าด้านซ้ายลงในลักษณะแบบนี้นะคะ ลำตัว หมุนไปทางด้าน หันไปทางด้านซ้ายนะคะ จากนั้นมือสองข้าง โยงเป็นรูปถ้วย อยู่ข้างเท้าด้านซ้ายแบบนี้ หากเท้าด้านซ้ายของเรานะคะ อยู่ในลักษณะเฉียงแบบนี้ให้เด็กๆค่อยๆขยับเท้าไปทางด้านหน้า ให้ขาของเราตั้งฉากนะคะ ท้องติดกับต้นขา สายตามองตรงหลังตรง คอยาวค่ะ ค้างไว้ นับ 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ จากนั้นคลายท่า มือแตะที่เอว ค่อยๆยกลำตัวขึ้น ต่อไปต่อด้วย Surfer Warrior 2 นะคะ ให้เราหมุนตัวมาทางด้านหน้า จากนั้นกางแขนออกค่ะ แขนตั้งฉากกับพื้น ล้มตัวไปทางด้านซ้ายในลักษณะแบบนี้นะคะ ทิศทางของเท้ายังเหมือนเดิมนะคะ ค้างไว้ นับ 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ คลายท่า ขาตรงค่ะ เก็บมือ จากนั้นค่อยๆบิดตัวไปทางด้านขวา เก็บเท้าซ้ายเข้ามา เปิดปลายเท้าด้านขวา หมุนตัว ค่อยๆย่อตัวลงค่ะ ช้าๆนะคะ มือโยงเป็นรูปถ้วย สายตามองตรง คอยาว นับ 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ คลายท่า มือแตะที่เอว ยกลำตัวขึ้น หมุนตัวมาทางด้านหน้า กางแขนออกค่ะ จากนั้นย่อไปทางด้านขวา ค้างไว้นับ 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ คลายท่า ลดมือลง เก็บเท้าสองข้างเข้ามาค่ะ หลังจากที่เราใช้กล้ามเนื้อไปพอสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยวครูแตงจะพาเด็กๆไปผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ยืดกล้ามเนื้อหลังในท่าชายโพสนะคะ นั่งในท่าเทพธิดาในลักษณะแบบนี้ค่ะ ขาสองข้างชิดติดกัน หลังเท้าวางเสื่อ โยงมือเป็นรูปถ้วย หลังยาวคอยาว หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆล้มตัว ล้มตัวนะคะ เด็กๆไม่ใช่พับตัวลงไปนะคะ ล้มไปเรื่อยๆ หลังของเรายังคงยืดยาวค่ะ เดินไปข้างหน้า ท้องติดที่ต้นขา จากนั้นค่อยๆพับมือลง วางมือไปที่เสื่อ จากนั้นค่อยๆทิ้งศีรษะลงค่ะ หากก้นของเรากระดกขึ้นในลักษณะแบบนี้ ให้เด็กๆใช้มือดันก้นของเรานะคะ ให้ชิดลงไปที่ส้นเท้า หน้าผากวางเสื่อค่ะ 1 2 3 4 และ 5 คลายท่ายกศีรษะขึ้น โยงมือเป็นรูปถ้วย หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆเดินมือกลับมาช้าๆ หายใจต่อเนื่องนะคะ เดินกลับมาเหมือนแมงมุมค่ะ ลำตัวตั้งตรงเหมือนเดิม ต่อไปเดี๋ยวเราจะผ่อนคลายกล้ามเนื้อในท่าศพนะคะ ท่านี้ถือเป็นการจบการฝึกโยคะในแต่ละครั้งนะคะ เด็กๆสามารถใช้ท่าศพในการผ่อนคลายกล้ามเนื้อได้ค่ะ นอนหงาย หงายฝ่ามือขึ้น หลับตา หายใจต่อเนื่องนะคะ ประมาณ 5 ลมหายใจค่ะ เปิดปลายเท้าไม่เกร็งกล้ามเนื้อนะคะ ก่อนการคลายท่าศพตะแคงไปทางด้านใดด้านหนึ่ง จากนั้นยกลำตัวขึ้น กลับมานั่งในท่าที่ผ่อนคลายนะคะ หลังจากที่เราฝึกโยคะในแต่ละครั้งนะคะ เด็กๆจะต้องผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ทุกครั้งนะคะ เพราะว่าเป็นการให้ร่างกายของเรานั้นได้เกิดการผ่อนคลายนะคะ เพื่อลดอาการบาดเจ็บได้ค่ะ เพราะว่าโยคะบางท่านั้น เราใช้กล้ามเนื้ออาจจะเกิดอาการบาดเจ็บได้นะคะ ฉะนั้นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะสำหรับโยคะคลิปนี้ครูแตงต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ นมัสเตค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย